ที่ใช้หนี้ได้อย่างรวดเร็วร่วม10 ล้านเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เพราะว่ามีข่าวลือ
อืม
บอกว่าน้องบีมอะ
โอเค
ค่ะ
ทำไมฮะ
แต่งงานล้างหนี้ ก็นี่ไงเขาเปลี่ยนนามสกุลก็
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
คือนามสกุลของสามี
อ๋อไม่ใช่
แล้วก็คือแบบว่าล้างหนี้ผู้ชายมาจ่ายหนี้พ่อให้หมด
โอ้
จริงๆแล้วเราแต่งงานอะไรไปหรือยัง
ไม่ค่ะดูบัตรประชาชนได้ยังเป็นนางสาวอยู่แต่ว่าก็บอกไม่ได้เนอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แต่งงานก็เป็นนางสาวได้
อ้าวแล้วทำไม
ใช่
เออ
ไม่ค่ะอันนี้เป็นนามสกุลที่ตั้งขึ้นมาใหม่ก็คือเปลี่ยนชื่อนามสกุลให้มันแบบถูกโฉลกเผื่อว่า
อ๋อเรื่องของดวงเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่ได้เป็นนามสกุลของใคร
อ๋อ ยังไม่ได้แต่งงาน
ยังไม่ได้แต่งงานค่ะ
ไม่เคยแต่งงาน
เออ
ไม่เคยแต่งงานค่ะ
เออเออเออ
แล้วปัจจุบันมี
ยังค่ะ
แฟนยังฮะ
ไม่มีค่ะ
ทำไมฮะ
ก็มันหาดีไม่ได้ หนูก็ไม่รู้จะมีทำไม
อยาก
<laughs> หาที่นี่
อยากอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่มียังไม่แต่งงานยังไม่มีแฟน
ฮะ ทำไม ทำไมทำไม
ค่ะ
ถามแม่เขาสิเนี่ยนะ
<laughs> อ้าวคุณแม่สวัสดีครับแม่
คุณแม่ เห็นตั้งแต่เด็กๆ
เออ ฮะ
ค่ะ
คุณแม่ก็ประกบเป็น magnet เลยอ่ะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นอ่ะ
อ๋อ
คุณแม่ดูแลตลอด
คือเจอที่ไหนเจอบีมต้องเจอแม่ตลอด
ใช่ไหมคะ
คือเป็นหนึ่งส่วนหรือเปล่าที่ทำให้เราแบบว่าไม่สามารถมีแฟนได้
โอ้ ถามผู้ชายดูหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ว่าเกี่ยวหรือเปล่า
ฮะ เคยมีแฟนไหม
เคยอยู่แล้วค่ะแม่โตมาขนาดนี้
คบนานที่สุดกี่ปี
ก็นานมากนะคะประมาณ 8 ปี
อ่า โอ้โห
เหรอ
<laughs> ก็นานนะคะ
แล้วทำไมถึงเลิกกันนะ
ก็พอเราโตมา ขนาดนี้แล้วค่ะเราผ่านเรื่องราวทุกอย่างจริงๆแล้วเรื่องพ่อเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ชีวิตบีมจากที่แบบอ่ะ
ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งทำงานล้านลาไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอเกิดเหตุการณ์พ่อป่วยเนี่ยค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเตรียมพร้อมกว่านี้เราต้องเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้
ละลาเออ ครับ เออ
พอวิธีคิดเปลี่ยนการใช้ชีวิตเปลี่ยนมันก็เลยทำให้ เราก็มองโลกอีกแบบหนึ่ง
แล้วบีมทิ้งเขาเลยเหรอ
ก็ไม่ได้เลยขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ต้องคนเรามันก็ต้องดูกันไปแล้วถ้าเกิดว่ามันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆก็แยกกันดีกว่า
ฮะ ครับ ไม่เพราะ 8ปีมันเป็นเวลาที่นานมากนะ
อืม
ค่ะ
ในการคบใครคนหนึ่งแล้วการที่จะไปเริ่มกับคนอื่นหรือคนใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่ลำบาก
ค่ะ ใช่
เราเอาไอ้คนที่เรามีอยู่เนี่ยปรับเปลี่ยนให้เขาเข้ากับเราให้ได้ไม่ดีกว่า
ก็คือในระยะเวลา8 ปีนี่คือลองแล้วไง <laughs> มันถึง
อืม
เอาปรับมาตลอดปรับมาตลอด
ได้นานขนาดนี้ มันก็เลยนานขนาดนี้
เลิกไปนานแค่ไหนล่ะคะ
อ๋อ
ค่ะก็นานแล้วค่ะหลายปี
หลายปีแล้ว
8 ปี
ค่ะค่ะ
แล้วปัจจุบันก็ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีค่ะ
เป็นเพราะอะไรเราเข็ดกับความรักหรือเราไม่เปิดโอกาสให้รักครั้งใหม่
เปิดค่ะก็มีคนเข้ามาในชีวิต
<laughs> ชัดเจนเปิดค่ะ
<laughs> เปิดค่ะโอเพน
ฮะ
ฮะ
แต่คืออิงก็ชัดเจนตรงที่ว่า คือเพื่อนก็บอกเฮ้ยอายุขนาดนี้ลดมาตรฐานดีไหมแบบไม่ต้อง
อ่า
อืม
เอาแบบเป๊ะๆอย่างที่เราต้องการขนาดนั้นบางทีแบบถ้าลดมาอาจจะได้แต่งงานแล้วอาจจะมีครอบครัวบิมก็เลยบอกเพื่อนว่า
อืม
คือรอมาขนาดนี้แล้วอะมันคือถ้าเกิดว่าหาดีอย่างที่ต้องการไม่ได้สู้ไม่มีดีกว่าเพราะว่า
ไม่มีดีกว่าอืม
อืม
เราก็อยู่ด้วยตัวเองได้เพราะมินก็ผ่านเรื่องราวเรื่องพ่อมาแล้วมินก็รู้สึกว่าเอ้ยอยู่กัน3คนก็ happy ดี
ได้
อืม
อืม
เราดูแลตัวเองได้คือมินไม่ได้ต้องการผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาเพื่อที่จะ
และอย่างที่
ดูแลเรา
อืม
ไม่ต้องมาแบบคือเราดูแลตัวเองได้คือถ้ามาก็ต้องอยากให้มาเพื่อมาเพิ่มคือเราเต็มละเราทุกอย่างเราพร้อมละเราแค่มาเพิ่ม
อืม อือหือ
เออ
เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดหาคนที่มาเพิ่มตรงนี้ไม่ได้ก็อยู่กันเองดีกว่า
อืม
อืม
แล้วอย่างที่เราต้องการหรือว่าส่วนที่จะมาเพิ่มเนี่ยเขาต้องมีลักษณะบุคลิกยังไง
ค่ะ ค่ะ โอ้ยบอกยากมากอะค่ะพี่
อ่ะก็อยาก
คือ
โก้
จะรู้ว่า
สเปคใช่ไหมพูดง่าย
อยากรู้ว่ามาตรฐานเนี่ยมันสูงแค่ไหนมันถึงหาไม่ได้เพราะเราก็สวยดูดี
สเปคเหรอ คือผู้ชายที่แบบ เป็นคนดีหนูหรือว่าหนูโชคร้ายก็ไม่รู้หนูเจอมาแล้วหนูไม่ค่อยดี
อืม คือยังไงหนึ่งจะต้องรวยไหมจะต้องขาวดำ
เอาเป็นว่าเขาก็ต้อง เอ่อ
ๆมั่นคง
ไม่ มาสร้างภาระให้เรา <laughs>
อ่
อ
นึกออกไหมคะ
าโอเค
ืม
เออเขาก็ต้องมีของเขาพอที่
ครับ
อืม
จะแบบเออก็
ดูแลตัวเขาได้
ใช่ดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็อายุ
อายุจริงๆไม่ คือบีไม่เคยคบคนอายุน้อยกว่าแต่ว่าพอตอนนี้เราก็ยังไงก็ได้ค่ะถ้าเกิดอายุน้อยกว่าไม่เพราะตอนนี้ก็เลย
อืม
<laughs> เออ
ว่าเฮ้ยถ้าหาคนอายุ
เออ
เออ
มากกว่ามากๆโอ้ก็คงจะมากอยู่แต่ว่า
เออ
เออ
บีไม่ได้หมายว่าเออจะต้องมากกว่าน้อยกว่าคือถ้าเกิดอายุน้อยกว่าแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอก็โอเคใ
ครับ อ่า โอเค
อื
ช่
ม
หล่อไหมฮะหน้าตาต้องดีอยู่ในวงการหรือว่า
บีไม่ได้ชอบคนหล่ออะค่ะแต่ว่าชอบคนบุคลิกดีแต่ง
อ๋อ
อืม
ตัวดีอะไรเงี้ยไม่ต้องหล่ออะไรแบบ
อืม
ขนาดนั้น
อืม
ก็ไม่ได้มาตรฐานสูงใช่ไหมคะพี่โก้ <laughs> ยังค่ะยังเป็นโสดเหมือนกันน้องนี่มีค่ะ
แล้วน้องสาวเราแต่งงานไปหรือยัง มีแฟนไหม อ๋อแม่อนุญาต
คะคือจริงๆแล้วแม่หนูไม่ได้ดุเลย
เออเออ
แม่มินไม่ได้ดุแต่ว่าเขาก็อยากให้ลูกเขาได้คนดี
อ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเนี้ยอย่างน้องสาวเขาโอเคผ่านเกณฑ์ทุกอย่างเขาก็คบกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ืม
อ๋อ
เออ
อืม
พี่เจี๊ยบเป็นไปได้ไหมที่แบบว่าคนหน้าตาอย่างนี้แล้วเดินมาขาวขนาดเนี้ย
ไม่มันมีอีกจุดหนึ่งคือผู้ชายกลัว
แล้วจะไม่มี จุดยังไงกลัวเรื่องอะไร
ค่ะ
กลัวอ้ำแบบเหมือนบีมมาตรฐานสูงอย่าจีบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่มีเพื่อนจะแนะนำคนให้แล้วพอเขารู้ว่าเป็นบีมเขาบอกว่าเฮ้ยบีมเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าทำไมเขายังโสด กลายว่าผู้ชายงงว่าเอ๊ะ
เออ
ทำไมบีมก็บอกไม่ได้มีอะไรผิดปกติทำไมฉันต้องมีอะไรผิดปกติด้วยที่โสด
คือแบบผู้ชายอาจจะกลัวระแวงหรือแบบเอยอย่าดีกว่าเดี๋ยวจีบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีนะความรู้สึกแบบ
อืม
ค่ะ
นั้นนะ
มีเกณฑ์ไหมว่าถ้าเกิดอายุเท่านี้แล้วฉันจะไม่แต่งงานละ
เออ
คือแบบว่าถ้ามันถึงเนี่ย เส้นสุดท้ายหรือว่า ถึง
อะไรเส้นสุดท้ายหมายถึงอะไร
หมู่บ้านแล้วอะหมู่บ้านคานทองแล้วเนี่ยถ้าฉันก้าวเท้าเข้าไปในหมู่บ้านนี้เมื่อไหร่เนี่ยฉันจะตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ครองโสดละ
เออ
ตอนนี้ก็ไม่หวังแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆ
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดเอาเป็นว่าถ้าตอนเด็กจริงๆอ่ะบีมเคยคิดว่าบีมจะแต่งงานสักอายุแบบ27 28อะไร
อ่า
อ๋อ
เงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันเกินมาแล้วมันก็เลยคิดว่าบีมเฉยๆแล้วค่ะ
ไม่อยากใส่ชุดเจ้า
ไม่
ก็อยากนะอยากใส่แต่ก็อยากใส่
สาว แบบว่า งานแต่งงาน
อยากใส่แล้วเรามีความสุขกับเจ้าบ่าวจริงๆอ่ะ
อืม
เออพี่จิ๊บมีเพื่อนเยอะนะ
ก็เลย
โอ้เพื่อนเพื่อนพี่จิ๊บใช้ไม่ได้ฮะ
<laughs> แต่ว่าบิมเข็ดมาก
เออ
<laughs> อย่าไปยุ่งเพื่อนพี่จิ๊บเลย
การแบบว่าแนะนำเพื่อนแนะนำหนุ่มให้เนี่ยแบบว่าเข็ดแล้วจริง
เฮ้ยแต่มันง่ายสุดนะจิ๊บว่าเหมือน blind date คือเพื่อนเพื่อน
ๆค่ะ
อืม
การันตีมาแล้วระดับหนึ่ง
ก็เพื่อนเคยเจอที่เพื่อนการันตีมาแล้วแล้วไม่
ผ่าน
อืม
เพื่อนถึงขั้นต้องมาแบบขอโทษ
ขอโทษไม่น่าเลย
จริงๆใช
เหรอ
อืม
่ค่ะก็เลยแบบตายละก็เลยคุยกับแม่สงสัยเอ๊ะมันเป็นกรรมของเราหรือว่าสมัยก่อนพ่อเจ้าชู้มากมันก็เลยตกถึงหนู
เออ ครับ <laughs> ตก
หนูก็เลยเจอแต่ว่าเอ๊ะ เพื่อนบอกว่าเนี่ยถ้าทางจะแบบเป็นคนที่ คือพูดง่ายคือซวยเรื่องเจอผู้ชายมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคือเจอผู้ชายแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจเลยใช่ไหม
ฮะ
มากค่ะ
แล้วก็คือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ มัน
แต่ว่าหนูเป็นคนโชคดีค่ะพี่โก้หนูเป็นคนใครทำเลวกว่าหนูไม่ขึ้น
เราน่าจะเจอ
อ่า
อืม
เพราะว่าหนูจะรู้เร็วมาก
อ
อ๋อเดี๋ยวนะ
จริงๆก็เลยเป็น
ืม
งานที่ผ่านมาเนี่ยคือที่แย่ๆคือเหมือนจับได้ว่าเขามีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ความโชคดี ค่ะโอ้หลายหลายเรื่องค่ะไม่ได้เรื่องคนมีคนแต่เรื่องมีคนอื่นนี้จับได้ตลอด
มีหลายเรื่อง ก็มี
อืมอืม
เป็นคนโชคดี
แล้วแม่ช่วยจับด้วยหรือเราจับคนเดียว
เออ
แม่อาจจะแบบเป็นแบบมีเซนส์
เออ
แม่เขาจะมองหน้าแต่ว่าช่วงหลังๆก็อาจจะมีเซนส์เสียนิดหน่อยแม่บอกแต่ละคนนี้ฉันว่าดีแล้ว
เออเออ
ยังไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 แล้วชีวิตตอนนี้ถือว่าโอเคไหมที่บ้านของเรา
ก็โอเคแล้วอะค่ะคือ
อือหือ
ผ่านเรื่องพ่อมาได้บิมก็รู้สึกว่าบิม ไม่ว่าบิมจะเจอปัญหาอะไรมาอย่างที่ตอนที่เบลป่วยเมื่อปีที่แล้วอะค่ะที่เป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อน
เหรอฮะน้องเบล
ก็ ใช่ก็เลยรู้สึกว่า น่ะเราผ่านทุกเรื่องมาละ
แล้วปัจจุบันหายยังฮะ
หายแล้วค่ะก็คือต้องเอาไอ้ตัวเนื้อร้ายออกให้หมดคือมันเป็นมะเร็งที่คือปกติมะเร็งก็จะเป็น
อืม
ก้อนเนื้อใช่ไหม
อือ
ครับ
คะเป็นเนื้อ
หือ
ใช่ฮะ
งอกแล้วก็จะลามไปที่อื่นแต่ว่ามะเร็งอันเนี้ยมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนเป็นมะเร็งที่ หาได้น้อยมาก1 ในล้าน
อืม
คือเบลโชคดีมากเป็น1
ถนนเบลเป็น
ในล้าน
<laughs> ฮะ
แล้วเป็นแต่ว่ามันก็ดีอย่างตรงที่ว่ามะเร็งชนิดเนี้ยมันไม่กระจายไปที่ส่วนอื่น
ครับ
อือหือ
แต่ว่ามันไม่เป็นก้อนเนื้อค่ะแต่ว่ามันเป็นมะเร็งที่กินเนื้อดีเข้าไป
กินเนื้อดีเข้าไปเป็นอาหารขอ่งเขา
ใช
อืม
กินไปเรื่อยๆซึ่งถ้ากินถึงกระดูกก็เรื่องใหญ่ แล้วตอนที่ทราบเนี่ย
อ๋อ
คือเบลเขามีแผลเป็นตรงบริเวณเนี้ยค่ะ
อือหือ
แขนซ้ายด้านหลังคืออันเนี้ยเป็นตั้งนานละแต่ว่าช่วง
อา
2-3 ปีหลังมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วมันเริ่มตีวงกว้างแล้วสีมันเริ่มแบบคล้ำๆแดงๆแบบคล้ำๆแปลกๆก็เลยบอกว่าเออไปตรวจดีกว่าพอ
แปลก
อืม
ไปตรวจก็เลยทราบว่าเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อน แล้วพอทราบปุ๊บเนี่ยหมอก็อยากให้ผ่าตัดเลยเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันกินไปขนาดไหนเพราะไม่สามารถที่จะตรวจ
อือหือ
ครับ
สแกนได้เลยว่ามันกินไปขนาดไหนเขาเหลือว่าทางที่ดีที่สุดคือต้องรีบผ่าตัดเอาไอ้ตัวรากมะเร็งทุกอย่างที่มันกินเข้าไปเนี่ยเนื้อร้ายทุกอย่างเนี่ย
อือหือ
ครับ
ให้มันออกไปให้หมดค่ะ
อะฮะ
ก็ตอนแรกที่ทราบกันก็โหพอพูดมันมะเร็งเราก็แบบ
เออ
โหยมันน่ากลัว
อีกแล้วเหรอปัญหา
ใช่
ชีวิตเข้ามาอีก
เออ
ก็เริ่มบอกว่าโหยมีมาทดสอบกันอีกแล้ว
เออ
เท่าที่ผ่านมายังไม่หนักพอใช่ไหมก็เลยบอกโอ๊ยตายละแต่ว่าก็คือคุยกันว่าเอาน่ะ เราต้องมีกำลังใจเพราะว่าโลกนี้มันต้องอาศัยกำลังใจด้วยค่ะแล้วก็
อือหือ
อืม
เชื่อว่าเราต้องผ่านมันไปได้เราเคยผ่านเรื่องพ่อมาแล้วครั้งหนึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องผ่านไปได้อีก ก็เลย
ครับอืม
อ่ะไปลองปรึกษาคุณหมอไปหา
ผ่าตัด
second opinion ไปดูเพราะว่ามันเป็นโรคที่มันไม่ค่อยได้เจออะค่ะก็เลยต้องหาทางเลือกที่มันดีที่สุดการผ่าตัดที่อันตรายน้อยสุดให้น้องเราปลอดภัยมากที่สุดอะค่ะแล้วก็
ครับ อืม
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะคะแพงไหม
มาเจอ